สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ๊กพาเลาะก็พาเพื่อนๆ มารู้จักกับเตยหอมค่ะ เตยหอมปลูกง่ายใช้สารพัดประโยชน์นะคะเพื่อนๆ สังคมไทยคุ้นเคยกับใบเตยเป็นอย่างดี เพราะใบเตยมีบทบาทมากในปากสินไทย โดยเฉพาะขนมหวานอาหารว่างของไทย ปัจจุบันนี้ใบเตยก็ยังเข้ามามีบทบาทในเครื่องดื่มสมุนไพรอีกด้วยนะคะ ต้นเตยเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมาก เพราะว่าปลูกในที่ร่มรำไรก็ได้ ในที่ที่มีแดดก็ดีนะคะ ต้นเตยหอม เป็นต้นไม้ประเภทกอ มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ใบเป็นใบเดี่ยว เรียวยาว มีสีเขียวเข้ม ใบค่อนข้างแข็ง เป็นมัน เรียงสลับเป็นเกลียวขึ้นไปจนถึงยอด ต้นเตยชอบน้ำมาก ดินร่วนชื้นแฉะหน่อย เตยหอมมีใบที่ให้กลิ่นหอมเพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหย แฟกแกรนสกิลพาย สารที่ทำให้มีกลิ่นหอมก็คือ คูมาริน และเอทิลวานิลลีน ใบสีเขียวเข้มเพราะมีสารคลอโรฟิลหนาแน่น จึงคั้นออกมาเป็นน้ำสีเขียวสด ข้น สวย ใช้แต่งสีแต่งกลิ่นขนมจำนวนมากนะคะ เช่น วุ้นใบเตย ลอดช่องใบเตย ขนมชั้นใบเตย ข้าวเหนียวมูนใบเตย บัวลอยสาคูใบเตย บัวลอยใบเตย หยกมณี ตะโก้ห่อใบเตย เป็นต้น แล้วยังข้ามมาสู่ขนมอบทั้งหลายอีกด้วยนะคะ เช่น สาลี่ใบเตย ขนมเค้กใบเตย แยมโรลใบเตย คุกกี้ใบเตย เป็นต้น ส่วนอาหารคาวใช้น้อยแต่ก็มีใช้บ้าง เช่น ไก่ห่อใบเตย ข้าวหุงกับใบเตย ข้าวต้มใบเตย เป็นต้น อาหารว่างก็มี เช่น สาคูไส้หมูใบเตย ข้าวเกรียบปากหม้อใบเตย เป็นต้น ประเภทเครื่องดื่มก็มีมากมายนะคะ เช่น ชาใบเตย น้ำใบเตยใช้ชงกับน้ำชา น้ำใบเตย พั้นใส่น้ำใบเตย และน้ำใบเตยผสมกับเครื่องดื่มสมุนไพรอื่นๆ เท่านี้ก็พอจะเห็นแล้วว่าใบเตยมีบทบาทกับอาหารการกินในทุกชนิดนะคะ แถมผู้คนที่ใช้รถน่ะก็ยังนิยมนำใบเตยสดทั้งกอนะ มาวางไว้ในรถเพื่อให้มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะคะ ใบเตยนอกจากมีคุณสมบัติให้กลิ่นหอมแล้ว มีสีสันสวยงามแล้ว มีรสหวานเย็นแล้ว ใบเตยก็ยังมีคุณสมบัติที่เป็นคุณกับร่างกายด้วยนะคะ ก็คือมีฤทธิ์เย็น ช่วยเป็นยาเย็น คุ้มครองเซลล์ สร้างภาวะด่างเสริมกระแสเลือดให้กับร่างกาย สีเขียวของคลอโรฟิลใบเตยและธาตุเหล็กก็จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง สร้างกระดูกด้วย เพราะว่ามีแคลเซียมสูง สรรพคุณในทางรักษาโรคที่เด่นๆของใบเตยก็มีดังต่อไปนี้นะคะ คือใบเตยเป็นยาบำรุงหัวใจ เพราะว่าใบเตยมีฤทธิ์ลดอัตราการเต้นของหัวใจให้เข้าสู่ภาวะปกติ ใบเตยเป็นยาขับปัสสาวะ โดยน้ำใบเตยช่วยทำให้ไตและกระเพาะปัสสาวะเย็นลง จึงช่วยทำให้เกิดการขับปัสสาวะขึ้น ใช้ใบเตยเป็นยาดับกระหาย เพราะว่าใบเตยมีฤทธิ์เย็น เมื่อนำไปผสมน้ำก็ทำให้น้ำมีฤทธิ์เย็นยิ่งขึ้น จึงช่วยดับกระหายคลายร้อน ดื่มแล้วชุ่มคอได้เป็นอย่างดี ดื่มแล้วหอมชื่นชื่นใจ ทำให้ดื่มได้มาก เราใช้ใบเตยนะคะ เป็นยารักษาโรคเบาหวาน เพราะว่าทั้งรากและใบของต้นเตย มีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ใช้ใบเตยเป็นยารักษาโรคหัดด้วย แล้วก็โรคผิวหนังอื่นๆด้วยนะคะ เพียงแค่นำใบเตยมาขยำจนเป็นเมือกแล้วก็เอามาพอกทับบริเวณที่เป็นรอยโรค ความเย็นอันมีคุณค่าของใบเตยก็จะดูดซับความร้อนออกมาแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัว ใบเตยเป็นยาชูเอ่อเป็นยาชูกำลังนะคะ แก้อาการอ่อนเพลียด้วย แล้วก็นอกจากนี้แล้วยังเป็น ยาลดความดันโลหิตสูง น้ำใบเตยเนี่ยช่วยทำให้อวัยวะต่างๆอ่ะเย็นลง หลอดเลือดเย็นลงจึงช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ สารอาหารในใบเตยร้อยกรัม ก็ประกอบไปด้วยพลังงาน ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ น้ำ แปดสิบห้าจุดสาม กรัม โปรตีน หนึ่งจุดเก้ากรัม ไขมัน ศูนย์จุดแปด กรัม คาร์โบไฮเดรต สิบจุดหนึ่ง กรัม ใยอาหาร ห้าจุดสอง กรัม แคลเซียม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม เหล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไมโครกรัม วิตามินเอ สี่ร้อย เก้าสิบแปด วิตามินซี แปดจุดสาม ไนอาซีน หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัม